สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผลิปัญญา วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่บอกเลยว่ามีคนทั่วโลกอ่านแล้วรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันเยอะมาก หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยพลังบวกแบบที่เข้าใจง่าย แต่ลึกมาก มันไม่ได้แค่ให้กำลังใจ แต่มันทำให้เราอยากกลับมารักตัวเองอีกครั้ง อยากลุกขึ้นมาดูแลใจตัวเองอีกครั้ง ชื่อหนังสือคือ Good Vibes Good Life หรือในชื่อภาษาไทยว่า ใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุข เขียนโดยคุณ Vex King ซึ่งเขาไม่ได้เกิดมาในชีวิตที่สวยหรูเลยนะคะ ตรงกันข้ามเลย เขาโตมาแบบยากลำบากสุดๆ บ้านก็ไม่มีให้อยู่ ต้องพึ่งเงินช่วยเหลือจากคนอื่น เจอการเหยียดสีผิว เจอปัญหาชีวิตแบบที่คนส่วนใหญ่คงถอดใจไปแล้ว แต่เขากลับค่อยๆลุกขึ้นมาด้วยความคิดแบบใหม่ และนำมันมาเขียนเป็นหนังสือเล่มนี้ ที่วันนี้เราอยากเอามาเล่าต่อค่ะ ถ้าใครกำลังรู้สึกหมดหวัง เหนื่อยล้า หรือแค่รู้สึกว่าชีวิตมันน่าจะดีกว่านี้ได้ ลองเปิดใจฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะเนื้อหาต่อจากนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตของเราได้จริงๆ 1. เริ่มต้นจากการรักตัวเองให้เป็น สิ่งแรกที่หนังสือเล่มนี้พูดถึง คือเรื่องการรักตัวเอง ฟังดูเหมือนง่ายเนาะ แต่ในชีวิตจริง หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังใช้ชีวิตแบบไม่รักตัวเองเลย เช่น เราชอบด่าตัวเองเวลาทำพลาด ยอมให้คนอื่นมาก่อนเสมอ แม้ว่าเราจะเหนื่อยมากแล้ว หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะไม่กล้าออกมา เว็กซ์บอกว่า ถ้าเราไม่เริ่มต้นจากความรักตัวเองก่อน เราก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่สะท้อนว่าเราไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ เขาย้ำว่าการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการใส่ใจดูแลใจตัวเอง เหมือนเวลาเราดูแลคนที่เรารักที่สุด เขาเคยพยายามใช้ของแพงๆ ความสัมพันธ์ หรือคำชมจากคนอื่นมาทำให้รู้สึกดีขึ้น แต่สุดท้ายมันก็แค่ช่วยแป๊บเดียว พอไม่มีคนชมก็รู้สึกแย่อีก จนกระทั่งเขาเริ่มฝึกพูดดีกับตัวเองทุกวัน เช่น บอกตัวเองว่า ฉันมีค่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่การทำทุกวันมันค่อยๆ เปลี่ยนความคิดของเขาแบบลึกมาก 2. สร้างนิสัยที่ช่วยหล่อเลี้ยงพลังบวก เว็กซ์เชื่อว่าชีวิตที่ดีไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน ถ้าเรารู้สึกติดลบ พลังงานตก เราไม่ต้องฝืนคิดบวกทันที แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก็พอ เช่น ตื่นเช้ามาเขียน 3 อย่างที่เรารู้สึกขอบคุณ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน เช่น ขอบคุณที่ได้นอนเต็มตื่น ขอบคุณที่วันนี้มีคนยิ้มให้ หรือแม้แต่กาแฟแก้วโปรด อีกเรื่องที่เขาพูดถึงคือ การฝึกจินตนาการภาพชีวิตที่เราต้องการ เขาบอกว่าถ้าเราอยากได้งานที่ดี ลองหลับตาแล้วนึกภาพว่าเรานั่งอยู่ในออฟฟิศที่เราชอบ มีเพื่อนร่วมงานดีๆ เรามีความสุขและภูมิใจในตัวเอง การทำแบบนี้ซ้ำๆมันช่วยปรับพลังงานข้างในเรา จนเหมือนเรากำลังบอกจักรวาลว่า ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆแล้วนะ 3. ให้เวลากับตัวเองก่อน แล้วค่อยแบ่งให้คนอื่น เว็กซ์พูดเรื่องนี้ได้น่าสนใจมาก เขาเปรียบเทียบว่าการดูแลตัวเองก็เหมือนเวลาเรานั่งเครื่องบินแล้วหน้ากากออกซิเจนตกลงมา เราต้องใส่ให้ตัวเองก่อนถึงจะช่วยคนอื่นได้ เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องโอเคทุกเรื่อง เราไม่จำเป็นต้องตอบรับทุกคำขอ ถ้าสิ่งนั้นทำให้เราหมดพลัง เขาเล่าว่าเขาเคยเป็นคนที่กลัวจะทำให้คนอื่นผิดหวังมาก จนยอมทุกอย่าง แม้จะเสียสุขภาพจิตตัวเองไปเลย แต่พอเขาเริ่มตั้งขอบเขต เลือกสิ่งที่ตรงกับหัวใจตัวเองจริง ๆ แล้ว เขากลับรู้สึกว่าเขารักคนอื่นได้มากขึ้นด้วย เพราะเขาไม่ต้องฝืนอีกต่อไป 5. เชื่อมต่อจิตวิญญาณกับเป้าหมายในชีวิต มีช่วงหนึ่งในชีวิตเว็กซ์บอกว่า เขารู้สึกหลงทางมาก ทั้งที่มีชื่อเสียงแล้ว มีผู้ติดตามนับล้าน แต่เขากลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะเขากำลังเดินตามเป้าหมายที่คนอื่นคิดว่าเขาควรจะเป็น ไม่ใช่สิ่งที่หัวใจเขาต้องการจริง ๆ เขาเลยเริ่มกลับมาถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่นี่มันสอดคล้องกับคุณค่าข้างในฉันไหม เช่น ถ้าเราให้ความสำคัญกับความสงบ แต่ไปทำงานที่วุ่นวาย 12 ชั่วโมงต่อวัน เราอาจจะได้เงินก็จริง แต่ใจเรากลับค่อยๆ หมดพลัง เขาแนะนำให้เราเขียนเป้าหมายที่มาจากหัวใจ ไม่ใช่เป้าหมายที่คนอื่นบอกว่าดี แล้วค่อยๆ แบ่งเป็นก้าวเล็กๆ เพื่อไปให้ถึง 6. พลังงานที่เราส่งออกไป จะย้อนกลับมาหาเรา นี่คือส่วนที่หลายคนเรียกว่ากฎแรงดึงดูด ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องลึกลับ แต่ถ้าเรามองให้เป็นรูปธรรม มันก็แค่เรื่องของพลังที่เราส่งออกไปในแต่ละวัน ถ้าเราอยู่กับความรู้สึกขาด ขาดเงิน ขาดความรัก ขาดความสุข เราจะดึงดูดแต่สิ่งที่ย้ำว่าเราขาด แต่ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนใจ เปลี่ยนความรู้สึก เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี แม้ยังไม่ครบแบบที่อยากได้ ชีวิตเราก็จะค่อยๆ ดึงดูดความสมบูรณ์เข้ามาเอง เขาบอกว่า จักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำขอ แต่มันตอบสนองต่อพลังงานที่เราเป็น 7. เปลี่ยนความเชื่อ เท่ากับเปลี่ยนชีวิต หลายครั้งที่เราไม่กล้าทำอะไรใหม่ ๆ ไม่ใช่เพราะเราทำไม่ได้ แต่เพราะเรามีเสียงในหัวที่คอยบอกว่า แกไม่เก่งพอ มันไม่เหมาะกับแก เสียงเหล่านี้มันคือความเชื่อที่เราเผลอรับมาตั้งแต่เด็กๆ บางทีมาจากครู พ่อแม่ หรือคนรอบตัว เว็กซ์บอกว่าเราต้องกล้าตั้งคำถามกับมัน แล้วค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความเชื่อใหม่ จากฉันไม่เก่งเรื่องความรัก เป็นฉันสมควรได้รับความรักที่ดี จากฉันไม่มีวันทำงานในฝันได้ เป็นฉันกำลังพัฒนาตัวเองให้เข้าใกล้งานในฝันขึ้นทุกวัน แค่เปลี่ยนมุมคิด มันเปลี่ยนทั้งอารมณ์ พฤติกรรม และชีวิตของเราได้จริง ๆ เลยนะคะ บทส่งท้ายจากใจเว็กซ์และจากใจเรา หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้เราต้องเป็นคนคิดบวก100%ตลอดเวลา แต่เขาสอนให้เราเลือกพลังที่เราอยากอยู่ด้วยในแต่ละวัน ชีวิตมันมีขึ้นมีลง แต่เราเลือกได้ว่าเราจะกลับมายืนอยู่บนพลังแบบไหน พลังของความหวัง ความเชื่อ ความเมตตาต่อตัวเอง และความกล้าที่จะเริ่มใหม่ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวต่อไปนี้ช่วยเติมพลังใจคุณได้บ้าง อย่าลืมกดติดตามช่องผลิปัญญาไว้นะคะ เพราะที่นี่เราจะค่อยๆ ผลิบานความคิด ความรู้สึก และชีวิตไปด้วยกันทุกวันค่ะ ขอบคุณจากใจที่อยู่ฟังกันจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ